แก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
ท่านจะได้พบกับ เพชฌฆาตหน้าโหด
ผ่านโลกมาเยอะ
ฉายา โปรดเถิด ไปเกิดซะ
แสงสว่างเพชฌฆาตหน้าโหด
เออนี่ใครอ่ะผู้คุม
เหมือนจะเป็นไก่ทอง เอ๊ะเห็นเพชฌฆาตไหมฮะเพชฌฆาตที่แบบโหดๆนะฮะโหด
ผมนะครับ
ๆนี่แหละฮะ
ครับ
ยังไงดีฮะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับเพราะว่าพอดีคนก่อนเขาก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยฮะเลยต้องเชิญท่านมา
เนี่ยก่อนตายสบายใจเนี่ย
นักโทษต้องขอขมาก่อนไหมฮะ
ทำไมผมต้องถือด้วย
เบิกทางสู่นรกต้องลงนรกชีวิตเราอะ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ เอออาจจะขึ้นสวรรค์ก็ได้
ทำเวรทำกรรมทั้งขนาดนี้
โอ้ก็ทำกับใครทำกับมึงนี่แหละ
ได้ไหมฮะตรงนี้ได้
ได้จะตายแล้วมึงเรื่องมึง หาเรื่องตายแล้วมึงเนี่ยฮะ
เร็วจริงๆนี่เร็วจริง เออผมรู้ผมจะตายแล้วไง
พูดให้มาเพราะ
ผมจะจำตลอดชีวิตเลยว่าใครเป็นคนประหารผม
อาจารย์ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นพิธีกรรม
อ๋อเหรอ
อ๋อโอ้โห
อันนี้อะไรคืออะไรอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวท่าน
บ้าปะเนี่ย
ไม่มันต้องรู้เนี่ยที่มาเนี่ยคือเพื่ออะไร
เออเพื่ออะไร
บางสิ่งบางอย่างมันบอกกับคนที่จะตายไม่ได้หรอก
อ๋อเขาบอกไม่ได้มันเป็นถ้าคุณ
ผมกำลังจะตาย
ไม่ได้ห้ามเถียงไม่งั้นจะตายเร็ว
ผมว่าให้เขานั่งดีๆดีกว่า
โหครับ
ออกอยู่นี่
ครับ
พนมมือว่าตามนะโม
นะโม
พูดตามอาจารย์
สามจบ
อาจารย์ครับได้ไหม
เดี๋ยว
คืออะไรอาจารย์
เพื่ออะไร
อันนี้ยาแก้ไอ
เอ้า คุณจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เพราะอะไรอาจารย์
ก่อนมึงตายถ้ามึงไอเข้ามาว่าไงอ่ะ
ตอนทำพิธี
ไอ้นี่
อยู่ปั๊บ <coughs> เสียสมาธิ
ไม่ได้
อ๋ออาจารย์
ต้องฉีดเหรอ
ต้องฉีด
รอบคอบ
ตรงนี้แล้วกัน เอาทำไมอ่ะ
โอ๊ย
นี่อาจารย์ตรงนี้มันมีเส้นเหรอฮะ
ลืมไปเลย
โอ้ เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
เอาแล้วมันเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน กินช็อกโกแลตดีนะพี่เอากิน
ของมันคลายเครียดมันหวานของหวานแล้วมันคลายเครียด
ไม่ไหวแล้วอาจารย์
ลมมันตี
ถ้าตดอย่างนี้กูว่ามึงขี้ซะยังดีกว่า
อ๋อไหว้ครูแล้วก็ลำดาบเพื่อ ขออโหสิกรรม
จะทำอะไรก็เรื่องมือที่เนี่ยเอามาเหอะจะได้ตาย
ก่อนนักโทษจะตายต้องมีการไล่รำ เพื่อเปิดทาง เพชฌฆาต อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
เห็นไหมมีรอยยิ้ม มีให้เรียกตายดีตายดี
เอาแล้วมันอ้า
อาจารย์วนบ้านรอบป่ะรอบป่ะ อาจารย์ นี่ก็มีนะ อาจารย์เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยเท่งเลย ใช่เหนื่อยมึงนี่ถ้ามึงคักข้ามันก็หมดกูไม่เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฆ่าคนนะไม่ใช่ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าคนไม่ต้องมีวิธีจะไม่จองล้างจองผลาญกัน
กูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกชาติ โอ้
นี่เป็นเลือดหมาดำ
อ๋อต้องเหมือนกับว่าพรมก่อนนะอาจารย์
ใช่
สาธุมึงทำอะไรกับกูไว้ขอให้มึงโดนในชาตินี้ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า กูจะจำจองล้างจองผลาญมึงไปตลอดชีวิต
อาฆาตพยาบาทไง
มึงแลกแค่นี้ก็พอแล้วเปล่าแค่นี้มึงอะไรทั้งตัวเนี่ย
ไม่ได้อาจารย์
และถ้ามันแห้งกูจะขยับตัวไงเนี่ย
ได้จะเอาแสลงแซะเอา
โอ้เสียวเขาเรียกแฉลง
อาจารย์ทำอะไรฮะ
มอง โอ้โทษลืมฉีดยาชาเดี๋ยวนี้
มึงฟันแมวเนี่ย